สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับพี่เมย์อีกแล้วนะคะ กับ Dr. Green นะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมากับ รุ่น V-Guard แล้วกันนะคะ เป็น VGB 500 ดิจิตอลตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟเกิน แก้ปัญหาไฟกระชาก ให้แอร์นะคะ ให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าปัญหาไฟตกเนี่ย มันจะทำให้แอร์หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านเนี่ย เสียหายและพังถูกต้องไหมคะ ก็จะแนะนำนะคะ ให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยคุณได้ เพราะบางคนเนี่ยก็คือจะไปเรียกช่างนะคะ บอกว่าแอร์ทำงานไม่ได้ แอร์ทำงานไม่เต็มที่เนี่ย ไปตามช่างเรียกช่าง ช่างบอกว่าเฮ้ยแอร์มันไม่ได้พัง มันไม่ได้เสีย มันเป็นที่ไฟนะคะ เพราะว่าไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ย มันทำให้แอร์เราเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้ไม่เสถียรนะคะ หรือว่าแบบ คือไฟมันไม่นิ่งอะค่ะ แล้วมันไปที่แอร์เนี่ย แอร์ก็ทำงานไม่ได้นะคะ แอร์ทำความเย็นไม่ได้ แอร์ก็จะมีแต่ลมร้อนนะคะ มันก็จะทำให้แบบ ก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยแอร์เสีย แต่จริงๆมันไม่ได้เสียนะคะ เพราะว่าไฟมันตกค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะ รุ่นนี้นะคะ รองรับแอร์ได้ถึง 24,000 BTU หรือว่า 2 ตันนะคะ ที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดนะคะ ก็คือได้ถึง 130 โวลต์ รองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง 300 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟไวมากนะคะ อัตโนมัติอย่างแท้จริง ที่สำคัญนะคะ มี 1 หน้าจอนะคะ แสดงสถานะแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาติไม่ใช้พัดลมไม่เปลืองไฟ ไม่มีรถแฝง แล้วก็ไม่มีเสียงแบบมาให้รำคาญใจแบบอืดอย่างเงี้ย มาให้รำคาญใจอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เหมาะมากนะคะสำหรับบ้านอยู่ปลายสาย เดินสายไกลลากสายไกลนะคะ เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากบ่อยๆ เนี่ย ควรจะใช้ตัวนี้ เอาไปแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเราตัวนี้ไปใช้เนี่ย จากที่แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำเนี่ย ก็กลับมาทำได้แบบแอร์ทำงานได้อย่างปกติ หรือว่าเต็มประสิทธิภาพ แอร์ไม่เสีย แอร์ไม่พังเพราะไฟตกนะคะ จริงๆอ่ะมีหลายรุ่นนะคะ ไม่ได้มีแค่แบบว่าแอร์อย่างเดียว มีรุ่นที่แบบว่าใช้คุมทั้งบ้าน 5K 10K 20K 30K เราก็มีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสอบถามหรือว่าลูกค้าจะต้องการใช้งานกับอะไรเนี่ย เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่าจะทำไมคะ โทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 6382229 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ ID ไลน์จะเป็น @drgreen ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่น V-Guard VGB 500 ตัวนี้เนี่ย ตัวละ 3,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกับเราในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ